สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ไปเอาละมันเสร็จก็มาตะไลแต่แต่ที่กกอกค่ะ มาเยี่ยมยามเขาพ่อแบมแม่แบมไม่ได้มานานตั้งแต่งานแต่งไอ้บุ๊กอะค่ะ แล้วก็มาเจอเด็กเลี้ยงวัว <laughs> ชูมือหน่อยเด็กเลี้ยงวัว อุ้ยดอกกุหลาบ นี่ค่ะวัวพ่อแบม เอาแสดงว่าเขาย้ายไปพุ้นแล้วบอกพ่อแบม รถใครอะใครซื้อรถ ใครซื้อรถ โอ้ ไปไปมาเฮอบุกนะมาอยู่นี่ แล้วแสดงว่าเขาย้ายไปอยู่พุ้นเลยบ่ เขาย้ายไปอยู่พุ้นเลยบ่
งัวคอยครอบครองถิ่น
เนี่ยค่ะเด็กเลี้ยงวัว แม่แบมเป็นเด็กตักน้ำ เบื่อเซ็งๆค่ะไปตัดละมันมาก็แบบแวะมาเล่น ไม่ค่อยได้มาค่ะแบบ ไปไอเนี่ยไปตัดละมันค่ะ อุ้ยดอกกุหลาบสวยค่ะขอหน่อยนะคะ เสียงแม่แบม เสียงหล่อนนะคะยังกับนกแต่แต่ อันนี้คือดอกอินทวาค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะแบบว่าส้มก็คือจะไปเล่นแต่กับเขายายถอน วันนี้ก็คือยายถอนไม่รู้ไปไหนโทรไปก็คือไม่ได้รับสาย ก็มาหาเขาแม่แบม โอ้ย อันนี้วัวอะไรอะวัวพันธุ์เหรอ จะเอามะม่วงมาฝากแกมะม่วงแกก็เยอะเรายิ่งเอากลับ <laughs> ตอนที่ว่า ไอ้ส้มปลูกละมุด ก็มาเห็นของเขาแม่แบมพ่อแบมนี่แหละละมุด แล้วทีนี้พอมาเห็นต้นชมพู่ แล้ววันนั้นนะมากินชมพู่แกก็หวานหวาน ก็จะเอาละมุดลงเอาชมพู่ลง แต่เวลาอยากจะเอานู่นเอานี่มาให้เขานะคะเขาคือเขามีอ่ะแล้วเขาก็ไม่ค่อยกิน ดูมะม่วงเขาใหญ่กว่าของส้มอีก ตามไปดูเด็กเลี้ยงวัว โบกมือหน่อยทักทาย FC หน่อย อย่าไปเลี้ยงไก่หลายเฮ้ย ค้านตามก้น ดูดิค่ะมะม่วง แกจะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอะ โลกส่วนตัวสูงค่ะพ่อแบมไม่ค่อยคุกคีกับใคร ถามว่าหยิ่งไหมหยิ่งอยู่เหมือนกันนะคะถ้าคนที่ไม่สนิทไม่อะไรอย่างเงี้ย
ผมแม่นโลกส่วนตัวสูง
โลกส่วนตัวไม่มี <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนถามหา
คือถ้าไปยุ่งกับใครแล้วมันมักจะเป็นเรื่อง ก็เลยพยายามยุ่งน้อย
เหนื่อย ทุกคนตามหาเด็กเลี้ยงวัวนี่ค่ะเด็กเลี้ยงวัว เดี๋ยวไปดูมะนาวก่อนนะคะเดี๋ยวไปขโมยมะนาวฟูจิก่อน เนี่ยค่ะมะนาว เมื่อนี้วันอังคารเนี่ยเนาะพอแบบ มันเป็นน้ำไหมอะมะนาวเหมือนบ้านเขาอันหมอแอวหรือเปล่า ห้อยห้อยห้อยมันส่วนค่อยบอก อันนี้นะโง่พันเหรอ โอ้เป็นตะซูเถอะเนาะ ค่อยเสื้อสีอันนี้พร้อม เดี๋ยวนี้พ่อแบมกับแม่แบมคือเป็นเด็กเลี้ยงวัวค่ะ ตกเย็นมาก็พากันไปกรีดยาง ดูดิคะ มะม่วงของพ่อแบม จะเอามาฝากเขาเขายิ่งเอาให้เรา เดี๋ยวขากลับเอามะม่วงแกกลับด้วย บางครั้งก็ล่วงเต็มเลยค่ะเพราะว่าแกไม่ค่อยกินบางคนเขาก็ถามว่าทำไมส้มไม่เอามะม่วงไปให้พ่อแบมแม่แบมโห เนี่ยแหละ คือ ของเขาจะเยอะ แล้วเราเห็นของเขาอะเราถึงไปปลูกตามเขา เนี่ย อะไร อันสีแนวนี้นะคือมันนั้นเลยเนาะ สีอันม่วงๆนะมันแก่โอ้มันแก่แล้วบ่
สีมันแบบนั้นแต่ว่าต้องเบิ่งเอาว่าตัวใดแก่
เดี๋ยวดอกค่อยเราเอาเมื่อสองหน่วย เนี่ยค่ะ ฝากความคิดถึง FC หน่อยพ่อแบม คืออย่างนี้แหละเวลาแกทำภาระอะไรเสร็จแล้วคือ แกไม่ได้หยิ่งนะคะคือครอบครัวนี้เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าแม่แบมนะคือจะเป็นคนแบบว่า ออกสังคมอยู่แต่พ่อแบมนะไม่อะค่ะแต่ก็คือไปอยู่แบบว่า มีงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไปถึงแกจะศาสนาคริสต์แต่ถ้าคนไม่สนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไม่ค่อยไอ้นี่นะ
เคยไป แต่ว่ามัน ออกจะ จะมีปัญหา
อืม
เพราะว่าเป็นคนเอาตัวรอดได้ เขาก็
พูดประชดใส่ ส้มโออีกแยะ
อันนั้นเขาก็เลยอันนั้น
พ่อพระเอก
เป็นคนบ่อยากให้เป็นภาระคนอื่น
ฮะ
ตอนแรกมันมากอะออกสังคม
มีห้อยค่อยไม่เคยเห็นเจ้าอ้อสังคมเจ้าถัวคำเจ้าอยู่แนวนี้
ไม่แล้วเจ้าเพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมาตายผัวค่อยก็เห็นเจ้าตั้งแต่ยังหน่อย
ผู้ วัดนี่ค่อยก็ไปเฮ็ดวัดนั่น
อ๋อออกสังคมแบบนั้นแกไปทำแบบนั้นนึกว่าออกสังคมแบบว่า
ทางกัน
ไปเฮฮาปาร์ตี้
รถไถบ้านกุกกอกค่อยคันแรกที่ออก ก็ค่อยไป เฮ็ดทั้งหมดมาก่อนทางไปได้แค่นี้
ทางอันนั้นนะบ่
รถค่อยดัน
และเปิดและหลังบ้านนะหน้าอย่างนะ
นะ
เปิดและหลังบ้านหน้าอย่างนะ
สั้นๆก็แค่คนอื่นเขาเอาใส่ก็คือยอมอยากได้หน้าได้ตาก็เลย
ปล่อยเขาค่ะ
แล้วมันมีปัญหาก็เลยบ่ค่อยออกสังคมปานใด
ใช่ เนี่ยแหละถามว่าส้มไม่เห็นไปบ้านพ่อแบมบางครั้งแกไม่ค่อยอยู่นะคะส้มก็คือผ่านมาไม่รู้จะไปเล่นใครไปเล่นบ้านยายกลม เออ แม่แบมก็ไปเลี้ยงวัว ก็เนี่ยแหละค่ะวิถีชีวิตอย่างพ่อแบมทำหน้าที่ของแกเสร็จแล้วแกก็แบบนี้แหละแต่ถามว่า คือแกมีเวลาแบบว่าเหมือนพวกส้มไหมไม่ ก็เนี่ยแหละแกก็เลี้ยงวัวตอกต่อยตอกต่อยตอกต่อยอยู่แบบนี้แหละค่ะ ไม่รู้จะให้ดูใครดูพ่อแบม แม่แบมก็เอาเห็นเอางัวไปกินฮันบ่
ไปเลยเบิด
อียุ้ยมันขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่เฮ้ย
ได้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่
ว้าย จากเราพะเหลือแล้ว ถ้าตอนแรกสุดเราไปปูมันอันแสดงว่ามันอยู่มองอันห้วยบางไส้นั่นน่ะซุมเจ้าน่ะปูอันที่ว่า ปูปีไก่นี่ห้องเพ้อปูนั่นน่ะ
ของค่อยนี่
เหรอ เนี่ยคือมีก้นเอาไว้ถ้าก้นปีนี้น่ะ
ปีหน้ามี 30คน
จะ รับจ้างทั่วราชอาณาจักร อันอิตาวีนะถามหาเจ้าที่ใดอย่าไปรับจ้างเจ้าที่ใด คนพูดไม่เป็นกับคนพูดไม่เป็นไปด้วยกันพ่อแบมแกจะใจปั้มนะคะชอบแบบซื้อนู่นซื้อนี่ให้ไอ้แฟนส้มกินแล้วแฟนส้มก็เป็นคนที่แบบว่าถามว่าเข้าคนยากไหมก็ไม่ได้ว่ายากแต่เขาไม่ค่อยพูดเหมือนพ่อแบมมาค่ะแล้วทีนี้พอเคยไปรับจ้างพ่อแบมกับแม่แบมแล้วแกชอบเพราะว่า ไอ้ตาวีอ่ะแกเป็นคนที่ว่า ไม่ค่อยชอบคนพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย ชอบคนพูดเพราะๆแค่ลำพังเมียเขาก็จะแย่อยู่แล้ว โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ